เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกับเตือนภัยฝนฟ้าพายุพยากรณ์อากาศ เช่นเคยในวันที่ 29 มิถุนายน 2565 โดยวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาเตือน พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคม 2565 เนื้อความมีอยู่ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่ปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนบนได้ทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุดีเปรสชันแล้ว โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูดที่ 15.0 องศาเหนือ ลองจิจูดที่ 116.0 องศาตะวันออก มีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวลงทางทิศตะวันตกค่อนข้างเหนืออย่างช้าๆ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ 2-3 กรกฎาคมนี้ ประกอบกับในช่วงวันที่ 30 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคม 2565 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านตอนบนของภาคเหนือ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนตกสะสม ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ ในช่วงนี้นะคะสำหรับจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนหนัก ถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้วันที่ 30 มิถุนายน 2565 ภาคเหนือได้แก่จังหวัดเชียงราย พะเยา และน่าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่หนองคาย บึงกาฬ อุดร สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ภาคตะวันออกได้แก่ ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ได้แก่ระนอง พังงา และภูเก็ต ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง และขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณมากค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ